นางสูงกว่าหมูแท้
สบายดีทุกคน หลังจากที่ไปเบิ่งเรื่องเซ็งๆแล้วมาหาแนวกินเนาะ มากับทีมงานผู้สาวดุหนึ่งโบดบ่อยากหรอกพี่น้อง
โดดโผด
มื้อนี้สาวหลัดคือซึมแต่ว่าเสียใจเรื่องสวน
บ่มีกำลังใจสาปลาแล้ว
บ่มีกำลังใจดีนะเมื่อยดีนะ แบบ
กุ้งมันเพื่อนมันงามเนาะ
มันลอยบ่
มันลอยน้ำสวนเฮาไปเฮาปลูกมาแต่เฮิงอะเด้เฮาเสียดาย
เออ มันก็ว่าว่าไปเท่าใด คราวเดียวมันก็ว่าว่าลงเลย
อันนั้นเพิ่นสอนกุ้งแล้วมันถือกุ้งหลายหลายพี่น้องเด้เนี่ย
มันหอมมันหอม
งามงาม
เขาเจ้าสอนทำบ่ได้ถ่ายตอนเขาสอน มันถือกุ้งหลายแล้วก็มื้อนั้นเราเห็นปลาคอเขาฮู้ก็เลยว่าพากันชวนกันไว้ว่าสิมาขุดเอาฮู้ปลาคอ
งามนะ
บ่ไว้แห้งนะเจ้าเจ้าซาบ่มี
สรุปแล้วไม่ต้องศึกษา
ผิดใช่ไหม
ฉันผิดใช่ไหมฉันฉันยืนเมื่อยแล้วนะ
เดี๋ยวพาข้างขุดนะ
เลิกเติบบ่เลิกเนาะมันมีแต่กุ้งกับปลาซิวมันสิคุ้มค่าอยู่บ่นี่
อาหารข้างใน
คุ้มอยู่แป้ง
เขาอาบน้ำให้อาทกลเขา
คุ้มอยู่
ฮะ
ปลาน่ะบ่มีดอกปลาใหญ่ทุกคนเขาเจ้าสอนเอาเบิดแล้วเขาเจ้าอันสาเอาเบิดแล้วดิตัวหนึ่ง อันนี้ปลาคอน้อยเนาะ
เด่นนะเด่นนะเด่นนะเด่น
เอ๊ะปลาคอ อ๋อมีกำลังใจได้เนาะ มีกำลังใจ
นิดนึงนิดนึง
เบิ่งแน่น่ะมันไหลขึ้นนี่นะ จะเสียแต่สลัดมีห้อยยิ้มบ่ให้คิดฮอดสวนเราสิบ่สิบ่ไปยามสวนประมาณอาทิตย์หนึ่ง เจ็บใจแฮงงัวกินเบิด <laughs> โอ้ยน้ำไหลขึ้นแบบต่อเนื่องเลยคันบ่ฟ้าวสะนั่นเพราะว่านั่นนี่มันเป็นผงใหญ่ยามหน้านี่มันบักเลิกนี่ น้ำท่วมห้องนี่ก็เพียงหัวบ่ได้นี่ น้ำบ่เลิกบ่ได้เนาะคันเราสะทัน เบิ่งสิสะก่อน ออกกำลังกายพี่น้อง เจ้าแป้งออกบ่เลิก มาสะเฮาก็เมื่อยแล้ว
เอาไปกับ อ้าย ไปไป
เมื่อยแล้วทุกคน น้ำบักเลิกเติบเลยเบิ่งหันกล่องมาดู เพียง อ้าเลิกเลยแป้ง
เลิกเลิกดู
มันล่มเหรอ
เพียง
ไปแล้วไปแล้ว
หอบ ผู้ใดถือน้ำมาไว้เด้อผู้ใดถือน้ำ ฮัลโหลฮัลโหลเจ้าแปรด่วนด่วน น้ำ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 
เริ่มนี้แล้วดิ
เริ่มแหบแล้ว อันบ่มีก็ โอ้เมื่อยเติบด้วยนี่
เมื่อเติมหนึ่งแล้ว
เออเมื่อยเติบหนึ่งเลย แป้งหน่อยนี่เจ็บเจ็บได้นี่นะแป้งเนาะ
อืม
แป้งหน่อยเนี่ยซ้ำนี่นะเจ็บเจ็บ
ที่ว่ายังเดี๋ยวน้องปลาไปกินพอป่านหอยป่านยังเด็กสะ
ซะแต่ยังหน่อยนะคะซะปลาหาเขียดหากบ ตอนนี้ก็ยังหน่อยคือกัน อันนี้ก็แต่ยังหน่อยต้นใหญ่นี่ก็ใหญ่ซ้ำหนึ่ง มาทุกคนมาลุ้นกัน บัตรซาแล้วมันเป็นอะไรปลาสิร้ายบ่ ขออนุญาตซาตอนเพลนตึงๆเลย ที่เป็นไร ยากจะแย่ก็ตามอะไร เอ๊ะปลาซิว กุ้งกับปลาซิวจากไปยังได้เบิดบัดซาแล้วทุกคน ปลาบ่ได้ลายมันได้บ่แบ่งลายอยู่ นี่เด่นเด่น เราอะเราเห็นปลาลายแล้วเราก็เลยตัดสินใจซา
นี่ เห็นอยู่มันบ่
เห็นอยู่มันบอดบอดเนี่ย โอ้แหงแหงตบมือตบมือ บลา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 
ไม่ได้ปะพ่อ
ไปไหนวะ
คือพวกง่ายเดี๋ยว
กอดเอาพอนกอดเอา
อย่าไปอีกอย่าไปอีกเชิงมึงอะไรย่างไปอีกย่างไปอีก ไปอีกหมองสลามน้ำนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว้าปลาคอใหญ่บ่เห็นปลาคอใหญ่
โอ้ยใหญ่ลิ
ย่อม
ตัวสามนิ้วมือ
ก็เลยขีบขีบเอา มันนั่นพี่น้องบ้านเฮานะ อันนี้นะเขาซาแล้วคันเขาบ่ซาแล้วปลามันลายอะไรอย่างหนึ่งตามบวกตามตะลุกตะลุกตะล่อนอหยังแบบนี้นะเขาจะสอดเอาเบิด เอาใส่เครื่องใส่ สอดเอาเครื่องใส่ไฟฟ้าบ่แปะหมอแบงเนาะ
บ่แม่นจะเป็นหมอ
เป็นหมอบ่
หมอไทยรถจักรนี่แหละ
เขาสอดเอาเนาะ
เขาเอามาเห็ดเครื่องช็อต
อ่ะ คันแม่นว่าพวกนั้นบ่มีนะคือสิบ่ดับดอกเดี๋ยวเมื่อยไปแล้วเนาะเมื่อยเยอะ
นี่หนึ่งตัว
นับเอาปลาคอใหญ่นะ
ของเฮา ว้าว
เดี๋ยวนี้นี่ เก็บเก็บเก็บ
ปลาดุกปักมือเลย เป็นปลาดุกหรือยา
ทีมชื่อชื่อเขาน่ะทีมงานหากินมัน อันบ่ได้แม่นบ่เมื่อ
เป็นยังยันไม่หาย
บ่แม่นใหญ่ไม่หายแล้วตั้งตั้งจากหานี่แหละ
ได้ตัวหนึ่งแล้วหน่อยแต่ตัวหนึ่งแล้ว มันได้
หามันได้
พอได้ตัวหนึ่งเลยเด้อ
ไอ้ปลาปลา
ตัวหนึ่งคนนั้นก็ได้ตัวตัวหนึ่ง
เอาได้สิได้กุ้งแต่บัดนี้กุ้งไปใช้เบิดบ่
นะปลาปลาดุกนะ
มันเขาต้มไปแล้ว
กุ้งมันไปใช้เบิดฮะ
เขาต้มไปแล้ว
เขาต้มบ่ล่ะ ยังปลารดน้ำปลาดุกกระตา จะสิมีน้ำล้างจ้ะ
อืมตัวอยู่สิสิ
โอ้ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
มึง
เออหนังมันซึมมาเนาะเดี๋ยวนะ
น้ำมันซึมลงมา
เรียกหนังนะข้างๆเสาลอยนะ
อากาศหนาวๆนี่ลงขี้ตมผิวแตกเลยม่วนขนาด
เฮ้ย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 
หนังข้าง
เอาแม่แล้วหน่อย
เอาแม่แม่
ๆหนังข้างหลังเสาลอยนะไหลลงมาทุกคน
อีลีมันคือจับเป็นวะ
มันคือออกมาได้อะไรเนาะ
ให้เอามืออ่อนๆดิ
อุ้ยอุ้ยปลาดุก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 
ใช่ไหมปลาของกิน
นักหย่อนไข่ขี้ต้มน้ำ
ในสูหนังมันไหลมาแหงเลยสู
ใช่
ได้หลังอีร้อยนะ
เออน้ำขึ้นไหลไวไปสุด
มันซึมเลย ตัวใหญ่เติบได้นี่นี่นี่ไล่อยู่นี่ไล่อยู่นี่นี่ร้อยใช่ใช่เลยตัวใหญ่เติบได้
เออแบ่งได้
เออตัวใหญ่กว่านี่นี่ เอาก็ยังว่าใหญ่เติบตัวนี้นะ
ดิตัวหนึ่งเออมันก็มีปลาอยู่เนาะแต่เดียวสิบ่คุ้มได้
เออ กินตัว
โอ
เอิญเอิญพอปะ
้ยมันเห็นตัว
ปลาดุกปลาดุกเออได้แล้ว
โอ้ยพี่ตรง เอาไปจับจับมันเสียว
ใครมันตัวใหญ่เติบเลยมันขึ้นเทิงหูไปจัง
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เด่นนะบ่แม่นบ่นะ
เอาอีกแล้ว
เห็นเยอะ
เอาไว้เลย นี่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  ขโมย มาไปเลยมาอยู่นะ
ปู ปูน้อย กุ้งน่ะมันหย่นตมเบิดเนาะ
มันเอาน้ำมันไหลลงมา
นี่นี่มันลอยมันลอยมันลอย
นี่นี่นี่ โอ้ปลาเข็งโป้งมาหลดแล้วป่ะยันเปื่อนบ่ โป้งเลยก็โป้งแล้วนะ พอโป้งแล้วบางได้นี่นะเปื่อนแล้ว
ยาวขึ้นอยู่บ่
ปลาดุกกุตะ
จังหวะอยู่เสียวอยู่ ก็เดี๋ยว
นี่นี่ ลดแล้วเออแม่นดีปลาน้อยหน่อยปลาตัวใหญ่นะคะเขาเอาไปแล้วเนาะ
เขาเอาก่อนนะ
อันนี้เขาซะแล้วแหละเขาคือเอาบเบิดวะ
แบบว่าเขาอาจจะ
มันต้อง
นำอะไรขึ้นนะ
ยันว่ามันสิเป็นคือเฮานี่แหละยันว่าเขาขี้ขันจากนั้นเอา
นำอะไรขึ้น
น้ำอะไรขึ้นนี่ได้เลย
เขาเผางมเอาตัวตัวใหญ่มันเนาะ ตัวแบบมันหลอดก็หลอดไปแบบนี้นะ
ขนาดเฮายังเอาบ่เบิดแล้ว
กุ้งเข้าไปใส่บทบาสอนมันแง่คือว่าถึกไล่หลายเลย
ปลาดุกน้อยน่ะหลายอีหลี
ปลาดุกหน่อยนั้น
มัน ใหญ่บ่ทันช่วงอันฝนตกนะ
ตอนเขาต้มปลาตะกี้ก็ลายเลย สามที่ลาย
น้ำแห้งปะแน่
อ้า
เดี๋ยวสิขึ้นไปเป่งน้ำลงมาทุกคน
เป็นหนังลงเลย
ไปเป่งน้ำลงมา
ที่ร้อยเป็นลง
ลงมา กุ้งใหญ่ มันขึ้น กุ้งใหญ่
เอ้าบัดตะกี้นั้นตอนซ่าน่ะบ่ให้น้ำไหลลงน่ะจะสิตายยังว่าตอนเป่งน่ะน้ำเขาบ่อยากไหลลง
เอาบ่ไล่แต่
เออ
เอาที่เสีย
คือ
ไหลลงแล้ว
ไปน้องใหม่
มันแล้วมันหนักที่ซึมลงเองดอก
ทำนี่ อ่ะแล้วมันก็ซึมลงเองมัน ตื่นคนเนาะ
เออ
อ้าวเขาหูเลยช่วย
มาหอดหม้องที่สองอีกละ
เขา
น้องเก่า
เขาเห็นปลาคอตัวง่ายนะเขาเห็นแล้วมันเขาหูนะทุกคน
เนี่ยทางหัวเจ้านะ
เอ๊ะยัง
อุ้ย
เอองู
ยังอ่ะ งู
<laughs> ก็งูไอ้งูตายเลยนะ
งูตายแล้ว
ควันเลยมาได้ควันเลย
คอยว่าเขาสอด
<laughs>
เขาสอดแล้วได้หนินะ
เออเขาสอดแล้ว
ไปเลย
บริษัทที่คือเห็นปลาคอใหญ่
เด้น่ะ
บ่เขาสอด
เขาสอดเลยนะงูจังตาย
อันนี้นี่
ว่าอันนั้น
ไม่ใช่ค่ะแปง
สั่นมามันปลามันกระดิดบุบบุบบุบเลย
มึงบ่เห็นแต่งูตายนะ
ใส่
มึงยังบ่เห็นอยู่
เออ
เด้นะ
มันตายเองมันบ่จัก ยันว่ามันถึงงนข้าวมันเฒ่าแล้วมันก็ตาย
โอ้ยสอดบ่สอดกระซะอยู่แล้วแล้วเสาแป้งเรามาเมื่อนี้
บ่ บ่เรื่องซาซาอีดอกค่ะว่าพืชน้องโง่มันถือเครื่องสอดมันไปตายได้
อันนี้จักงูคอยผู้ใดขาไว้นะทุกไซเขาจะเอามาหลักเอาปลาก่อนเท่าแล้วจะ งูดังแหเน่าๆเลย
เขาเบิ่งคลิปเฮาแล้วก็มาเอา
อันนี้น้ำยังยังบ่หลายไปแล้วนะทุกคนเนาะน้ำแบบมันน้ำนะคือเบิ่งคือหลายแต่ว่ามันบ่เลิกเด้นะเพียงนะ มันเป็นน้องยาวๆไปน้องในห้องแถวหน้าห้างน่ะเหลือแต่น้ำในนี่แล้วก็บ่อนเฮาสระบางใดนี่แหละกระหันก็คือแบบบกไปแล้วมีแต่น้ำในน้องสระแบบนี้น้ำในห้องน่ะเริ่มสิเบิดแล้ว แต่ว่ามากับมันเอื้อยเรานะเราแบบ เราหากินเก่งนะทุกคน รับเซียนตะกี้ เคยหอดอันจกน้องเองคนแล้วเนาะปาติ เคยหอดดูดเนาะน้ำในน้องเองอีก ตอนมาแต่เห็นหาขี้ตกเมื่อยดูดน้ำกินในน้อง <laughs> มันสิไปเบิดอยู่ว่าน้ำนี่สิบโตเห็ดนั่นเองเชียว
ใช่
นั่นแหละจุดโตกันนั่นนี่นะ
บ่เขาก็แบ่งกันเด้
เออแล้วน้ำมัน
แบ่งเขตเขาก็ทราบไปฝุ่นแล้วมันก็เลือด้วยนึงแบบนี้
เออ
เออแบ่งครึ่งมันจ้ะ
ฉลาดเลยเนาะสมเป็นผู้นำมาเลยอ่ะเดี๋ยวให้ใส่เอื้อยเห็ดน้าหย่องเอาพี่น้องมาปั่นตั้งแต่หน้าขาดพี่น้อง
ระหว่างแม่หนีก็ได้หันแต่มันลง
ปั่นกันหน่อย
ไม่หนีได้นอนลงทุนร้ายกว่าเออ
เออ
เออคุ้มค่ากำไร
มันจะผงผ้าอยู่ แยงหมด
มันสิกลุ่มกาจั่งใด ปั่นแล้วแล้วบ่ได้หลายส่ำตัวนั้นซ้ำ บ่หยอกเด้อ
อึ๊บ แน่ ได้ต่ำเลยตัวนี้
นี่บางกลาง
อู้นี่เหยียบเหยียบ
มีน้ำด้วย
เดินน้ำเดินไป
บ้านกันไว้
อ่ะนะ เห็นว่าเห็นว่าดูมันนะนี่นะบัดเป็นไผ่เขาเจ้าเลยบัดเป็นไผ่นั่นแหละเลย
ฮะ
คันแท้หน้าขาดแล้วย่านำมาปั่นก็จะขี้ขาดแน่จักหน่อยแล้วบัดนี้
<laughs> ล้น
คือเห็ดมันคืออีแปะมาสมมุติเป็นแม่นเฮาเฮาเป็นผู้นำเขาเป็นผู้นำเขาเป็นผู้เฮ็ด
เฮาบ่ได้เฮ็ดช่วยเขาซ้ำทุกคน เฮาเจ็บท้องมื้อนี้เจ็บท้องหนักหนัก
เดี๋ยวเห็นละปลาเนี่ยตัวว่าไงเนี่ย
ปลาหยัง
ปลาขาว
ปลาขาว
ปลาขาว ก็แม่นว่าอยู่ไทยนั่นปลาลายแล้วเห็นในคลิปนะ ก็แม่นขึ้นแล้วนี่แหละโว้ยันน่ะเครื่องคู่คนแรกอยู่ไทยนี่อยู่ลาวเฮาน่ะเขาหลักสดหลายบ้านเฮาน่ะ
จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะก็จั่งสิบ่ให้เขาสอด
เออเฮ็ดแต่เขาจังสิบ่ให้เขาสอด
ได้แต่บ้านเฮานี่แหละบ้านอื่นเขาสดใหญ่ๆเด้อเขาบ้านเห็นเขาไหมบ่ได้
อืมเพราะบ้านบ้านเฮาใจดีลิ
อ่ะคือว่าเราใจดีได้
จักบ้าน เออใจดี
เราบ่เว้า
เราบ่เว้าให้เราเว้าเราก็บ่เว้าเฮาก็เลยบ่กล้าเว้า
เราเว้าเพิ่นย้านอัน
ดี ผิดกันเนาะ
ประชาชนบ้านเฮาบ่มักลาวเราก็บ่อยากเว้าแหละ
อย่างกะเพราเทียงถิ่มเราง่ายๆ
แนวบ่เป็นตาเว้าบันไดเราก็บ่อยากเว้า
อย่างกะเพราเทียงถิ่มมาแล้วตรงๆเลยเผาอีหลี
กระเป๋าอีหลีเดะ เด้ได้เด้ตัวหนึ่ง
บ่เห็นปลาดีดได้นี่นะ
มื้อนั้นมาเห็นปลาดิ้น
เด้
แต่ว่ามื้อนี้บ่คือมื้อนั้นมันเงียบ
ก็ออกมาเลยตัวนึง ฮะ
มื้อนี้บ่คือมื้อนั้นมันเงียบ
ปลามันบ่ดีดหลายนะบ่ อยากเข้ามาสอดเอาก่อนเนาะ
บ่ได้หลายแต่เก่า
คันเฮาบ่ซะแบบมันหายมันบ่ของบ่หายของใจเด้ อันซะให้แน่ ง่ายกว่าตัวนั้นบ่เมื่อยกว่าตัวนั้น
เอามันเจาะ แล้วมันใจ
อ่ะมาลุ้นกันทุกคนเดี๋ยวใส่ปลาจักตัว เดี๋ยวใช้เวลาซะอยู่ประมาณ สามนาทีหอไปกัน
ประมาณนั้น
บกไวไวเลย บกไวกว่าตัวนั้น
มันมันแดง
น้ำมันบ่หลายเนาะ
ตื่น
มันตื่นกว่าเก่า
อืมมีแต่ปลาซิวทุกคนซะจนเมื่อยแล้วมีแต่ปลาซิวเนาะ ซิวหลายเลย เต้นดองแดงดองแดง ปลาคอใหญ่มันอยู่ในถ้ำปุ่นเนาะ ปลากระเดือดหลายบ่ สลัดแล้วก็เสาพรแล้วก็เสาแป้งซากันพอดีแล้ว แห้งง่ายตอนนี้นะ
อืมสิ
ปลาซิวหลายเนาะ แดงดองแดงดองแดง แหมคันเพิ่นเพิ่นได้สะแห้งแล้วเพิ่นอยากเอาจนมันแห้งคัก <laughs>
เน่ปลาขาว
ปลาขาวบ่ เอ้ยปลาคอ คอน้อย
เพื่อนเห็นแล้วมัน มีแห้งนะ
มีแห้งแล้วสเปล
แต่บริษัทมันยังเหมือนนั่นเนาะไปเนาะ
เออเมื่อยน้ำคนสะ นกจนมาถ่วงบางได้นี่นะ
อ่ามาที่นี่
จีบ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  ปลาบักลายเนี่ย เพิ่นเห็นปลาแล้วนี่แล้วเพิ่นปล่อยนะหันเลยเนาะ แปะคนน้องดูแปะเดียว เก็บว่า เบิ่ง
เฮ้ยสลาม
เห็นอยู่แปะในหูนะ นี่ปลาคอใหญ่เพิ่นเขาไปหลีแล้วนี่เวลาเขาจะเอามาสดเอาแล้ว
บ่
ซาน้ำก็ไป
บ่เห็น
บ่เห็นบ่ โอ้โหเนาะแปง เสียดายดิ
เป็นยังจะคิดไว้เลยบ่
นี่ปลาคอตัวเดียว
เอ้ยประคอประคอ
ตรงยาง
มันเก่ง มันเข่าหูเบิดเลย
มันเข่าหูบดบางทีก็เขาบ่ได้สอดมันเข้าไปหลีในหูเนาะ มันน้ำแห้งแล้วมันแล่นออกมาเองในบัดนี้
อุ้ยตื่นเลย
ตื่นปลาคอให้หักปลาคอน่ะใหญ่กว่าในน้องตัวนั้น เรื่องตื่นปลากระเดิด นี่ปลากระเดิด นี่ นี่
มีปลาดุกนี่
ใส่แป้งปลาดุกใส่
มันสิบ่มีได้มี
มันมีแต่ว่ามันเขาหูเนาะ
มันเละอีแต่เท่านี้
บ่แน่มันอาจจะอยู่แถวหูกับปูนี่มันเท่าเมื่อแล้วมันสิออกมา
เท่านี้
เว้ยของ เขาหูเบิดเนาะ
เชฟมันจะมีหนังเต็ม
ปลาหมดปลาหมด
ปลาดุกกับปลาลด
บกล้าจับอ่ะ
เจ้าแปรปลาลด
เป็นหนาวแล้วเป็นน้ำมันสิหมด
เด้นะน้ำตาพร เบิ่ง มันสิหมุดหนีเขาหูเนาะ
เชื่อเชื่อเห็นแบบเอาทำ
มาดู
โอ๊ยกระต่าย
เออบอกเอ้ยใช่กันก็ได้
จะเอาด้วยกระดาษนะ
เบิ่งดูแปลกดอ้าปลาคอตัวใหญ่อ้าปลาดุก
นี่แต่ปลาคอใหญ่
เออมันก็มีอยู่เนาะ <laughs> มันมาแต่ใช้ตื่นมาแต่กี่ตม จับโซ่ดูหน่อย
จับโซ่ดูเลย จะประคอโซ่สิ
จะประคอโซ่สิใครจะจับประคอโซ่ได้ เอ๊ะสลอยจับได้เลยตัวใหญ่ก็มูว่าตระกูลนี่ได้นี่
อ่ะมาไป
มามาดู สลอยอืมเราได้ปลาคอใหญ่ ปลาคอตัวใหญ่อีนี่นะเขาหู้แล้ว ถ้าแม่นว่าบัวเผานะมันนั่งเผาเอา
น้อยน้อย
เผาแล้วมันจะออกมาอยู่แปลง
ออกแล้ว
บ่ให้เฮาปากเนาะ
มันบ่อยู่ดอกเลยนะ
ก็ขึ้นไปก้มมะขามก่อนไปจะมาหนัก
พอมันอยู่เลยมันก็หิวน้ำตายแหละ
โอ้ยเจ็บท้องจนสิมาถ่ายคลิปบ่ได้อยู่แต่ส่วนต้นมะขามอยู่
บ่กินเลยสาวแปลกอะไปนั่งเบิ่งนั่งเบียนนี่ก็ได้
เอา เอาออกดูแต่ใหม่นะคะ
เอาแห้งเต็กละขวดอันนั้นหุ่น
ก็นั่นหรอกเห็นเขาข้างใน
เห็นมันเขาบ่
ตัวบริยายไม่ได้ดอกตัวว่าเห็นเขาข้างใน
เราไปให้กับปู
แม่จะขอให้แม่ เป็นแบบนี้
มีแต่บอลเดียวนะบอลหนำ
ยัง
เดออกมาแล้ว
ไหน
อ้าอย่าเด็ก
ตัวอย่าดึกจะข่อยที่แต่เต็มบดข่อยไง
เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวเบิ่งดูนี่นะ เต็มบัด
นิดกันอีกแล้วชู
เอาดึกสมุนอ่ะ เอาไปเอา
เอาน้ำออกก่อนเอาอย่างนี้มีน้ำน้ำมีปลาอยู่ในหู มีปลากับกระปูสองอย่าง
มันเป็นรูปกระปูเลย
ที่ขวดออกนี่คือหยันงูได้ไหม นี่คือมันหล่อม
ได้กระปูมาแล้ว
มันคือน้ำผดบ่อยๆไม่ใช่ เออได้ คอคน
เจ้า
ตัวมันใหญ่ไปเลย
ตัวใหญ่นะมันเขาหำบ่
ตัวใหญ่นะมันเขาทำได้กระปูเลย นี่กระปูอุ้ยปูคายแม่ นี่กระปูคาย
อันนี้ก็คอยใช่ไหม
จักมันมาจังได๋ทุก
แต่มันมาเลยใส่ปากเนาะ เพราะว่าโมมี่แท้แล้วมันเหม็นอยู่ อ่าติดถุงมือ
ขันเบิ่งดี
นี่ทุกคน แล้วก็บปากมันก็ออกมาจากที่ ปิดกล่องเลยทุกคนนะสิบปากมาสิดักปลา
ปูคาย
ปู
ผู้ขายเขาจะจูกเอาแล้วมันนิดเขา
เอามาเสียมนะ
ปิดกล่องบ่ ปิดกล่องบ่
กล่อง
เราสิมาเก็บปลาตัวที่เราเอา สากใส่ สาน้ำบิดน้ำกันมา
ดักกล่องไว้คือๆเนาะอีกได้แค่แหละก็
เออหลายเนาะ
หมุนเราจับหัวกำลังบนไหม หมุนแหละบาดอยู่เลย
แต่ว่าบ่ได้เบิ่งใหม่
หมุนเยอะพีด
กองครึ่งหนึ่งอยู่เลย
น้ำหมุนกันมาป่ะเป็นอยู่เหลือเอาเยอะ
มันจับ
เป็นฟอง
เอาก็จะเก็บเด้
ขาหลุดปลาคอใหญ่มันสิออกมาจากหู
เอาก็จะเก็บเนาะทุกคนเนาะ ตั้งกล้องไว้อยู่ซิวะเก็บนำ
ปิดรถไป มาบ่อนใหม่แล้วทุกคน เพราะว่าบ่อนอาหารนะเฮาขวดให้ปลาคอใหญ่ออกแล้วมันบ่ออกจักเทื่อแล้วก็เลยมาหาบ่อนใหม่นะคะสำรวจเบิ่งบ่อนใดที่มันเป็นอัน
น้ำก็
เป็นผงน้ำเด้
โอ้ยน้ำ
เป็นผงว่าเป็นตะลุก บ่อนน้ำมันขังนะคะมีปลาหลายๆนะคะสิซะ มื้อนี้แบบ คือวังไงแค่อันนี้มีปลาบ่นี่นะ
เอาไปเห็ดก้อยอัน
โอ้เลิกเด้อ
อันเอาอันมันคืออันแบบแป้งแบบนี้
เขาบ่สอดเอาเบิดนอน
เขาพานแล้วไปตากแห้งแล้วก็เอามาตำ
แป้งเลิกได้แป้ง
เก็บบ่
อืม
มันหบ
เพียงหัวเข่า ซับนี่ก็เลิกแต่ว่าน้ำน่ะบ่หลายแต่ว่ามันเลิกอีซาน้องตัวนี้เป็นน้องที่สามแล้วทุกคนเอาไปได้น้องตัวนี้ก็สิเมื่อเนาะเพราะว่าเอาซาหลายแล้วมันเมื่อยตอนนี้ก็คือสิแม่นประมาณเที่ยงนี่แหละ แต่ว่าเรายังบ่ทันได้เบิดแฮงเด้ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะพี่น้องว่าสิได้ปลาจักโตน้องตัวนี้ ปาดมื้อนี้ทีมงานแบบ เต็มที่เลยทุกคนแบบนี้แหละตอนหลัดยังเป็นเด็กน้อยก็หาแนวอยู่แนวกินนะ ซาไปเรื่อยๆซาไปเรื่อยๆบ่ายสามโมงจะได้เมื่อแต่ว่าบ่ได้กินข้าวเที่ยงเด้ไปเรื่อยๆแต่อย่างน้อยนะ อันนี้คือกันเราบ่ได้ถือข้าวมานำพากันมาซารถ แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันได้หิวข้าวนะเพราะเรากินว่าเรามานี่ เหม็นเครือต้นไม้เด้พี่น้องบ้านพี่น้องเอิ้นเครือต้นไม้บ่เหม็นเหม็นเด้มีเครือต้นไม้นี่นะ กินกับจำปาน่ะ ใช่ว่าเครือมันน่ะคือเหม็นแท้
โหจะหอยใส่เลย
เอาหิวอะทุกคนค่ะโยนจากจากมันเมื่อยก็เห็นแล้วนี่นะ
เบิดแฮงไว
เมื่อยไว้ อุ๊ยอิหยัง ตกมาเลย เอามาดมดูเหม็นเครือต้นไม้นี่เดี๋ยวมาถามเบิ่งเนาะทุกคน
เอามาดมดู
ทุกคน วันนี้นะบอกได้เลย เสียทั้งเหือเสียทั้งแห้ง มีปลาตัวเดียวสะแป้งบอกว่ามีปลากระถ่าย เราบอกว่ามีปลากระถ่ายบอกอวยไปกันยัง นี่ปลาตัวเดียว คือสิแม่นแบบเขาเจ้าซาแล้วแล้วเนาะมันมีแต่กุ้งแต่ว่าปลาน่ะบ่มีน้ำนี่เลิกเลิกกว่าบ่อนโตเฮาซา รอนแรกบ่อนที่สองเนาะบ่อนแรกกับบ่อนที่สองมีปลานะบ่อนตัวนี้บ่มีเนาะทุกคนเพราะว่าบ่อนนี้มันบ่แม่นบ่อนถิ่นนาเฮามันเป็นแบบนาผู้อื่นนะนะเฮาบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าซาหรือบ่ซา ปาทีมงานผู้หญิงเนี่ยทีมงานคุณภาพเนี่ยทุกคน เป็นไงแป้งกับพรเมื่อยอยู่ เมื่อย <laughs> วันนี้ก็สิพากันเมื่อยแล้วทุกคนปลาจะเพิ่นบ่ได้แล้วจะเพิ่นนั่งไว้เยอะก็แบบว่ามันได้อีกค่ะน้องตัวนี้นะคือเพิ่นที่สิพากันไปต่ออีกเพราะว่าถ้ามันได้แล้วเราบ่เมื่อยเด้ถ้ามันบ่ได้เราสิเมื่อย มีแต่กุ้งบ่มีปลานะคือสิแม่นเขาเจ้าซาแล้วแล้วก็อีกอย่างเขาเจ้ามาสอดเอาเบิดแล้ว พู้นแหละไปเบิ่งปลาคอใหญ่เฮาว่ามันสิออกมาหรือบ่นะทุกคนปลาก็คือได้ส่ำเก่าเนาะได้บ่หลายนะทุกคน
ช่วงบ่เห็นเนาะ
มันบ่เห็นมันซะมันสิเข้าไปอยู่ในกอไผ่กันมีปลากันมันเป็นกอไผ่แบบนอนตายอีกอยู่
เสียงมันเป็นขึ้นนี่มัน เอามาดูเสียง
มื้อนี้มันมันช่วยตั้งแต่เช้านี่พุ่นอ้าวมื้อนี้นะ ช่วยน้ำสวน
งัวกิน
บ่แม่นช่วยเนาะเป็นความประมาทเมื่อคืนนี้เนาะเสียงงัวฮ้องเนาะไปเนาะ ลุกมาเข้าห้องน้ำ หาหยังนั่นน่ะพวกมาฮ้อยบ่เดี๋ยวพ้อกันบัด
งูใหญ่ทุกคนเราเห็นงูใหญ่แต่มาสะปลาแล้ว
แล้วมันกินอะไรก่อน
แล้วไหนเปิดกล่องตัวเราเลย งูใหญ่
มันกินครบ
กินกบอ้างูใหญ่ทุกคนไปแล้ว บ่แม่นงูดังแหน่ะจักงูอิหยัง
ดูแล้วไง
บ่แม่น
ไม่ของเขา
มันยังบ่ได้ไปทุกคนที่มันยังลอยแล้วน่ะมันบ่ได้ย้านกูได้ มันบ่ย้านกูซ้ำ มันลอยอยู่เด้นะมันลอยเข้าถ้ำแล้ว มันไงเฮาบ่กล้าเข้าไปใกล้ทุกคนเด้น่ะ มันลงมาเลยนั่นโตมันนะอยู่ในอันเงาไม้นะ มันเข้าถ้ำแล้ว มันกินปลาแล้วปลาตัวที่เราเห็นตัวบักใหญ่น่ะมันกินแล้ว มันเข้าถ้ำบ่อนนี้มันเป็นถ้ำงู งูอยู่
นับ
เออเฮาบ่ได้เอาได้ปลานะเฮาเอาอันนี้
ยัง เอาในใจกู
เอาในน้ำเบิ่งได้ตาแตกบ่จักนี่นะเบิ่งดู
นับโอ้ถูก
ไม่แทงนะ
หนานั่น
ป้าหนาจนหมุนเบิด
อ้าวคือหลายๆใช่
ไม่ใช่มึงดูแบบ อ๋อ
<laughs> มันแห้งนึงปาดแดงอยู่
นะ
มันก็ปั้นกันเบิดอะไรก็ได้ว่าเราหัวของเหี้ยกระดากุ้ง
เออเลือดออก เดี๋ยวหัวแล้วเออเราอยากได้ก็เอาให้เราปั้นกัน
เอาไปเอาในใส่อันนี้นะ
บ่แล้วว่า
เลยปลา
บ่
อันบ่ได้ดอกอย่าร้อยจะใส่ก็อยากได้กุ้ง
เออไปแล้วนั่น ไปแล้วนั่น
เอาในใส่นี่
เออกุ้งนะเฮาปั้นแต่ซุมเฮา
ใครแน่สักคน
เด้สามคนอันนี้ปลา
เห็นงูตัวบักไงเนาะ
งูอยู่ไส
ในบ่อนทางสาปลาเนาะ
เออมันลง
เออมันกินแล้วกันนะ
สับแขนเลย
อืมงูยัง
มันกินแล้วปลาคอใหญ่
มันบ่ได้ย่านเด้
งูหยัง
มันลอยแล้วก็ค่อยๆนี่
ไม่ห่าง
จักจักงูหยังจะคือจักจักงูหยังตัวคืองูเห่าจะคืองูหยัง
แปลมาเบิ่งดู
เอาเลยใช้กุ้งสอนเนาะ
อ่ะเบิ่งในผง
ยังคือได้หลายแท้
ผงกุ
เอาใส่
สามบาทเลยนะ
ช้อน
สามบาท อยู่ในใส่
อืมทุกคนนะหนาบาด
บาทบางแห้งนะ
อ่ะก็เฮาเสียนเฮาไปแก้เอามากอกมาใส่กุ้งแล้วไหม้แทงจุบนี่ก็มันถึก
ไปกินเมื่อเต้นได้ ตัวหนักเดือนเที่ยง
จองบอล
ตา
เนาะเอาเอาเอา
ปาด
นี่นี่ก็บาด
ถ้วยมาได้เนาะ
นี่
ป้าไปมื้อนี้นะมุนเบิด
เอาได้ไปเอาถ้วยมาเราปัน
หน้าบาดทุกคน
หุ่นถ้วยอยู่ในเฮือนหุ่น
อืมเจ็บเด้ โอ้ยบาดบ่บาดบ่อนอื่นบาดบาดทางหานาพนาผู้สาว เจ็บเด้
เขาก็ไปถูตีกับผู้บ่าวมา
ใครและตายังบ่แตก โอ้ไปตีกับผู้บ่าวเขาก็สิไปจกตาว่าผู้บ่าวก็
ผู้บ่าวมา ผู้บ่าวมาแก้มไว้
ผู้บ่าวไม้แก้มยังกกลำไยบักก้อนนี่แหละนี่นะผู้หนาท่านในขีดเบิด อืมอันนี้ก็ไผ่ขูดอันนี้นะก็อันกกน้ำไยขูดยังคือหนาบาดแท้มื้อนี้นะ อืม ปันปลาทุกคน บ่หลายเนาะเราบ่ได้เอาทุกคนเราสิเอากุ้งอย่างเดียวแบบนี้บ่บ่เห็นเลย เอาแต่กุ้ง งูกินกบบ่ อืมปลาน้อย ไปสอนกุ้งเดี๋ยวเออบ่ได้เอาเดี๋ยวปลาให้เลยสอนกุ้ง
เออไปไปสอนจะไปสอนผมอีกเลย
สอนอยู่น้อง แต่บักหลาย เออหมาใหญ่กินเขาเพิ่น
น้องอัน อะไรละ
อืมมันก็ใช่แล้ว ใส่ใจยังว่าเออบัดปันกันก็ได้สำนีเนาะปานเอาอีดอย
อ้าวเอายังไม่ได้เสร็จ
ใส่ปลา อ่ะปันกุ้งนี่แปะ
ปลารถแล้ว
สามสิบเปลืองลงยาง
อ้างามเลยกุ้งนะไปสอนแป๊บเดียวนี่ กุ้งมันหลาย
ฉันปวดอีก
อ่ะ ปลาคอใหญ่
อ่ะมันแบบแบบลงโดดเดตัวนี้มันหนอ อ้าบ่คอใหญ่อีกแล้ว
ปลาคอใหญ่
เล่นหน่อยเอาไหมปลามึงได้นะ
ลูกเอา ไม่ได้ก็มีแต่มาปั้นแล้วหนีกุ้งนะพอแล้ว เอาได้ก็เอา
แป๊บนึงหาจะเอากูแล้วแต่ก่อนไปขอเขาไม่เป็นขอเพียง
อืม
ลูกเสือยังหาคนนะ เด็กมาแล้วเดี๋ยว
เก็บหนาดิเจ็บหนาแห้ง
นี่หาคน
อืมเดี๋ยวเต้นเขาหาเขาลูก
เป็นก็หาเขา
เขาขวดเอาได้ลูก
โอเค เป็น
อ่ะเพราะแหละบ่เอาเบิดคักก็ยัง
ไปแป๊บโทรศัพท์
ไปคือตาลมนี้
ไปตาเลยไปทางรถใหญ่ขึ้น
แม่เอาจิก่อยกินคักๆตอนมื้อนี้แต่เก่าน่ะอีแม่กับอีพ่อไปขัวนะบ่ได้กินก้อยมันมันบ่คัก อีลอยบ่ได้กุ้งนะอีลอยบ่ได้สอนเนาะ
ปลาคอใหญ่นะไปผมสิ
อืม เอาไปต้มมาลอยเนาะไปเมื่อบัดนี้
เดี๋ยวเอาเขาแล้วนะ
อืม เสร็จแล้วทุกคน กุ้งหามาตอนประมาณตอนเที่ยงเพื่อสิได้กินจนค่ำเนาะรัดก้อยใส่ มะกอกปลาทั้งเว้าทั้งน้ำลายแตก <laughs> มาเด้อทุกคน เบิ่งใกล้ๆ อื้อหือข้าว กินผู้เดียวทุกคน ข้าวฮ้อน เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง พ่อกับอีแม่บ่ทันได้กินดอกแต่ว่าเรา สิกินให้พี่น้องเบิ่ง เราจั่งสิไปตัดต่อวิดีโอ กินแล้วแล้วจั่งสิไปตัดต่อวิดีโออีพ่อกับอีแม่เลาบ่มักอั่น กุ้งก้อยเลามักกินกับแจ่วซื่อๆ อันนี้คือผักสองผ้าเนาะทุกคน ให้เราอั่นกินแบบเราก้อยแจ่วกิน นี่เนาะ อื้อหือ มาแต่รดสวนห้าง มันก็ดีที่งัวกินแล้วรดเฉยทุกคนเพื่อว่ามันเป็นหมาก อืม เบิดแล้วทุกคนอิ่มแล้วเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้กันเนาะทุกคน พ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะที่เข้ามารับชมมื้อนี้พี่น้องเอ้ยมีทั้งม่วนทั้งเมื่อยสารพัดเลยเนาะ สาปลาก็บ่แม่นว่าสิได้คู่น้องได้จากหัวบัดน้องบัดสุดท้ายบ่ได้จักโตพี่น้องเอ้ย ใครแต่ว่าไปหลายคนเนาะมันเมื่อยอยู่แต่ว่ามันม่วนคันไปผู้เดียวนะพี่น้องย้านเซางาบๆอยู่ตอนนี้ก็เหงาไปหลายเติบปวดเบิดแขนเลย เพราะว่าเราไปรดต้นไม้เราก็ขึ้นมาแล้วก็เลยมาเฮ็ดก้อยกุ้งเนาะคั่วไว้แล้วก็เลยบ่ได้เฮ็ดแนวกินเนาะทุกคน ไปแล้วเนาะบ่หลายยายเหี่ยงยายเหี่ยง <laughs> บ๊ายบายฝันดีเด้อทุกคน